Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีคลิปสวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามารู้จักกับโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะผมจากแบรนด์ CyberGun นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่เป็นตัว เอ ดับเบิลยู Custom ด้วยนะผมก็จะมีในส่วนของชุดแต่งภายในเล็กน้อยที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็น Dual Mode นะ แต่ว่าตัว Standard ที่มากับตัวปืนเนี่ยจะเป็น CO ทู System หรือว่าจะมาพร้อมกับตัว Max CO ทู นั่นเองนะ แล้วก็ใครที่มีปืนของแบรนด์ ดับเบิลยู อี นะ สามารถที่จะเอา Max Green Gas นะครับผม Max Green Gas ที่ใช้แก๊สกระป๋องของปืน ดับเบิลยู อี มาใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม จุดเด่นที่น่าสนใจของตัว CyberGun หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง CO ทู ตัวนี้ก็คือแรงมากนะครับผม แล้วก็ทำออกมามี สอง สีก็คือตัวสี Silver หรือว่าตัวสีเงินนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของเวอร์ชั่นที่เป็นนะครับ ตัวสีดำนะครับ แผ่นแทนๆนะครับ ปรับเข้าให้ ในกล่องเนี่ยจะมีตัวปืนนะครับผม ประแจสำหรับขัน ที่ก้น magazine เวลาที่เราจะเติมในส่วนของตัวแก๊ส CO ทู เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว magazine นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บกล่องสำหรับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวปืนก่อนนะครับผม CyberGun ตัวนี้จะมีความพิเศษก็คือตัว marking เนี่ยจะไม่ได้เป็น green สีหรือว่าเลเซอร์สีบางๆ ตัวนี้จะเป็นร่องลึกนะครับ แล้วก็ทำสีเป็นสีเดียวกับตัวปืนลงไปเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นตัวร่องลึกลงไปในตัวเนื้อของตัววัสดุหรือตัว metal ของตัวปืนนั่นเองนะครับผม ที่หน้ากล่องเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติของตัวปืนนะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณสมบัติของตัวปืนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันของแต่ละรุ่นนะผมใช้กระสุนขนาด หกมิลลิเมตรนะครับผม กล่องตัวนี้ยังเป็น green gas อยู่เลย แต่ว่าตัวปืนเป็น CO ทู นะครับผม แล้วก็เป็น full metal ก็คือเป็นโลหะทั้งกระบอกนะครับผม มีระบบ blowback hop up ปรับได้นะครับผม อันนี้ความเร็วนะครับผมเขียนไว้ที่ สามร้อยสามสิบ ฟุตต่อวินะเขามีหน่วยเป็นเมตรต่อวิด้วยก็คือ หนึ่งศูนย์สอง นะครับผม บรรจุ สิบห้า นัดนะครับผม แล้วก็รองรับในส่วนของ Max Available ก็คือตัว CO ทู นะครับ แต่ว่า Standard มาเป็น CO ทู เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง CO ทู แล้วก็ Green Gas ด้วยนะครับผม โอเค วิธีการใช้งานสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกัน เอาตัวสีเงินแล้วกันนะครับผม เริ่มต้นจากการ เติมแก๊สก่อนนะครับผม ที่ magazine เนี่ยจะมีตัว เข็มเจาะหัวแก๊สตรงนี้นะ เราจะต้องใช้ประแจในการคลายสกรูนะครับ สกรูหกเหลี่ยมอยู่ด้านล่างตรงนี้ เป็นตัว หมุนก้นหลอดแก๊สนะครับผมอ่าเราก็จะวางหลอดแก๊สเข้าไปนะครับผม trick เล็กๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวข้างเข็มเจาะมันจะมียางที่กันซึมอยู่นะครับผมเป็นยางเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นนะครับควรจะมีซิลิโคนนะนะควรจะมีซิลิโคนฉีดในส่วนของตัวข้างเข็มเจาะก็คือฉีดเข้าไปที่ตัวลูกยางนั่นเองนะครับผมแล้วก็วางหลอดแก๊สเข้าไปนะครับผมแล้วหมุนให้ได้ center แล้วก็ทำการเจาะนะครับเจาะเวลาเจาะเนี่ยเราต้อง พอมันเริ่มเจาะเนี่ยต้องหมุนให้ เสร็จในทีเดียวนะครับผมเอาพอดีพอดีอย่าตึงมากนะครับอลองทดสอบดูนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ว้าว แรง recoil จากตัว Max CO ทู เนี่ยแรงมากนะ เดี๋ยวจะลองวัดในส่วนของความแรงเป็น Hop Up Standard นะครับผม ดูว่า ความแรงที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับวิธีการเติมกระสุนนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเล่นนะครับผมในส่วนของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นของอ่า Cybergun ของ เอ ดับเบิลยู หรือว่าของ ดับเบิลยู อี ที่เป็นแบรนด์ไต้หวันนะครับผมการเติมในส่วนของตัวกระสุนเนี่ยถ้าเป็นแม็กธรรมดาเนี่ยเขาจะมี นะครับดึงลงมาแล้วจะมีช่อง ให้เราใส่กระสุนด้านล่างตรงนี้ถ้าเป็นแม็ก green gas แต่ว่าในส่วนของตัว Max CO ทู เนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีรูด้านหน้าตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องยัดกระสุนแบบนี้แตบ แตบ แตบนะครับผม speed loader ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องใช้ตัวปากมันครอบนะครับผมใช้ตัวปากมันครอบก็ เดี๋ยวเราพอดีหาปากไม่เจอนะเดี๋ยวเราใช้ manual นะครับโหลดมือนะครับผมโหลดมือไปก่อนนะ โหลดช้าหน่อย แต่ บอกได้เลยว่าแรงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่า นะครับปั๊บ คันรถสไลด์นะผมใช้งานได้นะครับใช้งานได้ แรง recoil สมจริงดีมากนะครับ คือไม่อยากออก acting เยอะเดี๋ยว หาว่ามันเวอร์เกินไปนะครับ โคตรแรงผมบอกเลยนะครับผม หน้ากล่องที่บอกสามร้อยสามสิบหรือสามร้อยต้นๆอันนั้นมันเป็นความแรงจาก Max Green Gas แต่ว่าใน Max CO ทู เนี่ยนะครับผม สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ สี่ร้อยสิบเอ็ด ฟุตต่อวินะเดี๋ยวเราจะยิงไปสักหนึ่งแม็กแล้วเราจะมาวัดแม็กที่สองอีกรอบหนึ่งดูว่าความเร็วของกระสุนเนี่ย สี่ร้อยสิบแปด ว้าว สี่ร้อยเจ็ด นะครับ สี่ร้อยเก้า นะครับก็เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้ใส่ไปประมาณ หกถึงเจ็ด นัดเดี๋ยวผมจะโหลดกระสุนประมาณสิบนัดอ่ะโหลดกระสุนไปสักสิบนัดก็เทียบได้กับว่าเรายิงไปประมาณหนึ่ง magazine นะครับประมาณสิบห้านัดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาวัดความเร็วหลังจากยิงไปประมาณสิบห้านัดดูว่าความเร็วหลังจากนั้นคือแก๊สมันเริ่มเสถียรละนะครับเราจะดูว่าความเร็วมัน drop ไปไหม นะครับ ยังอยู่ที่แบบสามร้อยไปปลายๆไหมหรือว่าหล่นไปถึงสองร้อยกว่าเลยนะครับโอเค
ว้าว
อ่าตัวนี้เหมือนสไลด์จะจอดเร็วไปนิดนึงนะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยิงไปประมาณหนึ่งแม็กละนะครับผมแก๊สเริ่มเย็นขึ้นนะครับผม เราก็จะ เริ่มวัดความเร็วใน ชุดที่สองดูว่า หลังจากยิงไปหนึ่งแม็กแม็กที่สองเนี่ยมีความเร็วกระสุนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ ต้นแม็กที่สามนะครับ ก็คือปลายแม็กที่สองเนี่ยจะมีความเร็วกระสุนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ ความเร็วกระสุนกันว่า ความเร็วกระสุนเปลี่ยนไปเยอะไหมนะครับ อ่าความเร็วกระสุนเปลี่ยนไปพอสมควรนะผมสำหรับแม็กที่สองก็คือ เหลืออยู่ที่สามร้อยแปดสิบแปดนะครับอ่าเราจะ วัดค่ากันไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม สามเก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ สามแปดแปด สามแปดเจ็ด สามแปดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดเจ็ด สามหกเจ็ด สามหกหก
ว้าว
ก็ หมดไป อ่าสองแม็ก โดยประมาณนะครับผมแล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะมาดูว่า อ่าแม็กที่สามนะครับแม็กที่สามเนี่ย อ่าแม็กแรกเลยต้นแม็กแรกเลยขึ้นไปสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยเศษนะครับแล้วก็ ลดลงมาในแม็กที่สองก็คือสามแปดแปด สามเก้าศูนย์นะครับหายไปประมาณสามสิบแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า ช่วง แม็กที่สามเนี่ยนะครับจะมีความเร็วกระสุนเท่าไหร่ สามหกเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง นะครับ ยังอยู่สามหกกว่านะครับผมสามร้อยหกสิบหกหลังจากยิงไปประมาณ สามสิบกว่านัดถือว่าความเร็วยังดีอยู่ถือว่าความเร็วยังดีอยู่แล้วก็แรง recoil หนักมากผมบอกเลย แรง recoil หนักมากนะถ้าเทียบกับแม็กแก๊สแล้วเนี่ยตัว CO2 ถือว่าชัดเจนมากทั้งในเรื่องของ blowback แล้วก็ความเร็วกระสุนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองนะครับ เปลี่ยนจากปืนที่นะครับ เรายิงไปแล้วนะครับในส่วนของห้องแก๊สเนี่ยมันเริ่มมีการสะสมอุณหภูมิของความเย็นนะครับมาเทียบกับปืนที่ยังสดๆอยู่นะยังไม่มีการสะสมอุณหภูมิความเย็นอยู่ว่าสองกระบอกนะความเร็วกระสุนเนี่ยจะแตกต่างกันไหมนะครับผมความเร็วกระสุนจะแตกต่างกันไหมใส่แค่สองนัดพอง่ายๆนะครับ ปึ๊บนะครับ นัดแรกเนี่ยจะทดสอบที่ปืนสีเงินก่อนนะครับปั๊บ
ว้าว
นะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด นะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปด เดี๋ยวผมจะเอาแม็กตัวเดียวกันนะครับผม ยิงในปืนที่ยังสดๆอยู่ นะครับ จะดูว่ามีความแตกต่างไหมนะครับ สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ก็ไม่มีนัยยะในเรื่องของตัวอุณหภูมิที่สะสมในตัวปืนนะ จะมีนะในส่วนมากก็คือในเรื่องของตัวแก๊สมากกว่า แต่ว่าตัวปืนก็ไม่ค่อยได้เย็นมากมายนะผม อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลของตัวที่เป็น เอ ดับเบิลยู Custom ด้วยในเรื่องของตัวพลาสติกที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของนะครับภายในกันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับปืน Cybergun หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมที่ใช้ได้ทั้งสองแม็กเลยนะอ้อผมลืม เดี๋ยวผมจะ ยิงในส่วนของตัว แม็กธรรมดาให้ดูว่าแม็กธรรมดานี้ แรง ประมาณเท่าไหร่นะเผื่อใครมี มีปืนสั้น ดับเบิลยู อี อยู่แล้ว แต่ว่ามันเริ่มชำรุดละอยากจะหาปืนใหม่ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะ เพราะว่าสามารถใช้แม็กเดิมของ ดับเบิลยู อี หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ด้วยนะครับ กดเข้าไป ลองลองดู ตัว อ่ะสามร้อยสิบแปดจุดหก นะสำหรับตัว แม็กธรรมดานะครับผมสามร้อยยี่สิบนะ โอเค ก็ ลองเปลี่ยนมา ตัวสีดำดูบ้างนะครับ สามร้อยสิบหกจุดห้า นะครับ สองกระบอกไม่มีนัยยะในเรื่องของอ่าความแตกต่างความเร็วเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าในส่วนของตัว แม็กธรรมดาก็ จะสตาร์ทที่ประมาณ สามร้อย ต้นๆแล้วก็จะ drop ไป ก็จะ drop เร็วกว่าว่างั้นแหละนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงด้วยแม็กธรรมดานะครับ อีกสักชุดหนึ่งแล้วจะวัด ความเร็วชุดหลังให้ดูนะครับ ว่าความเร็วชุดหลังเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็ต่างกันสักโหเจ็ดสิบแปดสิบได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว แม็กธรรมดากับตัวแม็ก CO ทู เริ่มอ่อนแล้วนะครับ ลองดูความเร็ว ประมาณของแม็กที่สองนะครับสองร้อยแปดสิบแปดนะครับผม ถ้าเทียบกับตัว Max CO ทู สำหรับ แม็กที่สองนะครับ ก็ ยิงให้หมดนะ ต่างกันพอสมควรนะครับ เกือบ หนึ่งร้อย ฟุตต่อวิเลยนะสำหรับเจ้าตัว แมกกาซีนที่เป็น CO ทู Gas กับแมกกาซีนที่เป็น Green Gas นั่นเองนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะ แนะนำ พี่ๆเพิ่มในเรื่องของการดูแลรักษา ภายในนะครับผมเผื่อบางที เราเล่นอย่างเดียวแล้วเนี่ยเราอยากจะแบบเฮ้ยมันแกะยังไงนะแกะพื้นฐานพอนะเราไม่ได้แกะลงไปลึกจนถึงขั้นแบบทุกชิ้นส่วนถึงชุดลั่นไกนะครับผมคันแขวนสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับผม วิธีการถอดสไลด์ของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือมันจะคล้ายคลึงกันไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกลุ่มไฮคัปปาพวกนี้จะคล้ายๆกันนะครับผมก็คือที่สไลด์เนี่ยมันจะมีบากอยู่สองแบบบากแรกใหญ่ๆตรงนี้มันจะเป็นตัวบากที่เอาไว้ให้ สไลด์แขวนเวลาที่เรายิงแล้วกระสุนหมด นะตัวดันลูกเนี่ย จาก magazine ตัวนี้นะครับ ตัวดันลูกจาก magazine เนี่ยมันจะขึ้นมาเตะเจ้าตัวคันแขวนสไลด์ขึ้นมาล็อก แต่ว่าตัวบากที่สองที่เป็นโค้งเล็กๆเนี่ยนะครับมันเอาไว้ให้เราเป็น marking กดจากด้านนี้นะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับ ใช้มือของเราจีบออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ถอดสไลด์ออกมาข้างหน้าแบบนี้นะครับผม นะครับถ้าเป็นกลุ่มของอ่า เอ ดับเบิลยู Custom สังเกตว่าจะเป็นตัวลูกสูบแล้วก็กระบอกสูบนะครับตัวปรับ hop up เนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมจะเป็นสีแดง นะพวกนี้เราสามารถถอดได้นะครับผมถอดได้เวลาใส่ก็ไม่ยากเพราะว่า ตำแหน่งแต่ละจุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตายตัวอยู่แล้วนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นชุด guide rod สปริงนะครับผม แล้วก็ลำกล้อง เวลาที่เราเล่นไปหนักๆแล้วรู้สึกว่าความแม่นยำของกระสุนเนี่ยมันลดลงไปส่วนหนึ่งก็มาจากตัวลำกล้องมันสกปรกหรือยาง hop มันสกปรกเราก็ควรจะมีการล้างทำความสะอาดวิธีการล้างทำความสะอาดก็ไม่ยากนะครับหมุนตรงนี้นะครับ บูทลำกล้องนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ทางนี้ปึ๊บปึ๊บ นะครับแล้วก็ นะครับดึงในส่วนของลำกล้องออกมานะ อ่า ตัว ลำกล้องเนี่ยจริงๆมันถอดออกมาได้นะแต่ว่าเราสามารถล้างแบบนี้ได้เลยนะครับผมสามารถใช้สเปรย์ซิลิโคนนะครับ เป็นตัวล้างก็ได้นะฉีดลงไปที่ยางแล้วก็ใช้ cotton bud เช็ด นะ cotton bud เช็ดหรือ cotton bud ยาวก็ได้นะทำเป็นแส้หน่อย ก็เช็ดในส่วนของลำกล้องให้สะอาดนะครับผมที่เราสังเกตเห็นตรงนี้นะครับตรงก้านสีแดงตัวนี้จะเป็นตัวปรับ hop นะครับตัวปรับ hop เราสามารถที่จะดันกลับมาข้างหลัง นะครับให้สุดแล้วก็ส่องดูนะครับ แล้วก็ดันกลับมาข้างหน้าให้สุดนะครับแล้วก็ส่องดูก็จะเห็นความแตกต่างของตัวกดที่มันขึ้นกับลงแต่มันเล็กมากนะครับบางทีแทบสังเกตไม่เห็นเลยต้อง ต้องยิงทดสอบดูนะครับผม อ่า ดันไปข้างหน้าก็เป็นมุดนะครับผมหลักการจะจะกลับกันกับตัว ปืนยาวนี่คือหลักการที่ผมจับนะครับผม standard จะตั้งมาประมาณตรงกลางนะครับผมในส่วนอื่นที่เป็นตัวโลหะที่มีการปะทะกันพวกนี้ถ้าจริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้เปื้อนแบบไปลงทรายหรือลงโคลนมาเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมก็อาจจะหยอดในส่วนของซิลิโคนเข้าไปเล็กน้อยเล็กน้อยเพียงพอแล้วนะผมไม่ต้องไปอาบ นะครับที่เหลือเราใช้ผ้าสะอาดเช็ดก็พอแล้วนะผมหยอดลงไปเล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย นะครับพอให้มันเป็นชั้นฟิล์มนะครับเคลือบไว้จริงๆไม่หยอดก็ได้นะครับผมไม่หยอดก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีการแบบเสียดสีกันรุนแรงมากแต่ถ้าหยอดไว้ก็ดีเพราะว่ามันก็เป็นชั้นฟิล์มที่ช่วยเรื่องของการหล่อลื่นได้นะครับผม วิธีการประกอบกลับก็ไม่ยากทำเหมือนเดิมนะครับผมอ้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปืนที่ไม่ได้ใช้นานๆสมมติว่ามีปืนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างแล้วเราเห็นเจ้าตัวกระบอกสูบตรงเนี้ยนะครับผมแล้วรู้สึกว่าเวลายิงเนี่ยนะแรงที่มันตีกลับอ่ะมันไม่เหมือนเดิม มันกลับสไลด์มันกลับมาได้ไม่สุดให้เราสันนิษฐานไว้อย่างแรกก่อนเพราะมันง่ายนะก็คือตัวยางที่มันอยู่ในตัว ห้องสูบตรงเนี้ยนะครับผมยางโอลิงที่อยู่ในห้องสูบตรงเนี้ยมันหดหรือมันกรอบคือมันไม่สดชื่นนั่นแหละมันก็ไม่สามารถที่จะรับแรงดันในการระเบิด แล้วก็จ่ายกระสุนกระดันสไลด์ได้เต็มที่นะครับผมเทคนิคก็คือใช้ซิลิโคนฉีดเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ให้มันโดนยางตัวนั้น วาบเข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะสามารถทำได้นะครับผมมือใหม่แล้วก็สามารถที่จะดูแลในส่วนของปืนของเราได้นะครับก็ใส่ในส่วนของชุดลำกล้องคืนเข้าไปนะครับ แล้วก็บูทลำกล้องนะครับผม นะครับ ชุดไกด์ล็อตนะครับก็วางคืนเข้าไป อย่างนุ่มนวลนะครับผมเอามือจับไว้ได้นะครับแบบนี้ แล้วก็ดันในส่วนของชุดสไลด์ร่องสไลด์นี่ก็หล่อลื่นได้นะใช้เป็นจระบีขาวก็ได้นะครับ ช่วยได้นะครับอ่าใส่คืนเข้ามานะปุ๊บตบให้ลำกล้องนิดนึงเพื่อให้ไกด์ล็อตเข้าที่นะครับเอานิ้วกดไว้ นะครับสไลด์กลับมาแรปนะครับนะครับย่อนคันแขวนสไลด์ลงคืนที่เดิม นะครับ คู่กับตัวบะด้านหลังนะครับ กดลงนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม ปั๊บ โอเค อันนี้ก็คือเป็น วิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นของ CyberGun colt หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมที่มาพร้อมกับเจ้าตัว Max CO ทู Max CO ทู ราคาจะสูงกว่าตัว Max ธรรมดาด้วยนะนะแล้วก็ได้เรื่องของเอ่อ feeling เรื่องของความแรงนะครับผม ใครที่มีปืนธรรมดาแล้วเกิดความสงสัยว่า เช่นผมมี ดับเบิลยู อี หนึ่งเก้าหนึ่ง ใช้ Max Green Gas นะครับแล้วอยากจะซื้อ Max CO ทู ไปใส่ได้ไหมนะครับตอบเลยว่าไม่ได้นะครับผมไม่ได้เพราะว่าที่ตัวปืนเนี่ยนะครับสังเกตตรงนี้ อ่าช่องที่ตัวปืนมันจะต่างกัน นะและระบบการทำงานก็ต่างกันนะครับตัวที่เป็น Dual เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบคือสามารถยิงได้ทั้งสอง สองระบบทั้งตัว Max CO ทู ด้วยแล้วก็ Max Green Gas ด้วยนั่นเองนะครับผม นะเพราะว่าตัว CO ทู มันจะอ้วนกว่า ถ้าไปใส่ในตัว Max ธรรมดาปืนที่เป็น Max ธรรมดาจะใส่ไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับผม ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่มองหาปืนแนวคลาสสิกนะครับผม เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ยู เอส Army นะครับผมปืนสมัยแบบรุ่นยิงรถถังครับตั้ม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 รถถังระเบิดนะครับผม ไม่ใช่นะ เป็นจังหวะที่เครื่องบินมาทิ้งใส่พอดี <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมกันนะผม สวัสดีครับ นะครับ